กราบสวัสดีผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on The Uncrafter กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยผมพอเราเริ่มเกมมาเขาจะมีสมุดคู่มือมาให้เราหนึ่งเล่มนะนี่หน้าตาสมุดคู่มือเป็นอย่างนี้ add-on ตัวนี้จะมีไอเทมแค่ชิ้นเดียวนะก็ add-on ตัวนี้จะขายอยู่160 Minecoins นะ ก็จะมีไอเทมอยู่แค่ชิ้นเดียวแต่ผมว่ามันเป็นชิ้นเดียวที่แบบ ผมหามานานอะ่ะมันมีประโยชน์ พอสมควรเลยอะ นี่วิธี craft ก็ไม่ยากอะใช้หิน หยาบเอามาวางเรียงกันเป็น4ก้อนอะก็ craft ได้หรือ craft ผ่านช่องตัวละครเราก็ได้อะ วิธีการใช้งานก็คือ เวลาแบบสมมุติว่าเคยแบบอันนี้ไหมฮะเวลาเราทำประตูใช่ไหม เราวางประตูไปอะ เวลาเรา craft ประตูมามันจะได้ประตู3บาน แล้ว เวลาเราวางไป2ประตูเนี่ยมันชอบเหลือบานหนึ่ง แล้วเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรใช่ไหมเราก็ต้องโยนทิ้ง นี่ฮะเราสามารถเอามาใส่คืนได้ นี่เราได้เป็นบล็อกคืนอย่างนี้เลยคือแบบ โคตรแจ่ม แล้วเนี่ยพวกหินตัดใช่ไหม นี่เราเอามาใส่คืนได้เห็นไหม ไม้ นี่ได้หมดเลยเนี่ยพวกบล็อกตัดทั้งหลายเราสามารถเอามาใส่คืนได้หมดเลยคือแบบ โอ้แจ่มมากอะอย่างกระจกอะเราไปตัดแล้วนี่เรามาใส่คืนได้โอ้ย แจ่ม นี่เห็นไหม พวกรั้วที่เราทำเหลือแบบสมมุติว่าเราทำไว้เยอะเราเหลือเศษเนี่ย นี่เรามาใส่คืนได้ทุกอันสามารถ เอามาคืนได้หมดเลยอะคือแบบโอ้เยี่ยมมากแต่ของที่เป็น Nether อย่างนี้เอามาคืนไม่ได้นะ นี่แต่ถ้าเป็นพวกไม้ปกติหรืออะไรอย่างนี้เอาคืนได้ปกติอะ โกงได้ไหมนะ โกงไม่ได้จะมีของบางชิ้นที่เอาคืนไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ก็คืนได้นะ นี่อย่างประตูเห็นไหมประตูก็เอาคืนได้โอ้โหคือแบบ เนี่ยแจ่มอ่ะ คือมันช่วยแบบยังไงอ่ะ ช่วยเคลียร์คลังเราได้แบบเยอะขึ้นมากเลยคือก่อนหน้านี้คือแบบ เราเหลือเศษเราก็จะไปยัดใส่กล่องมันก็รกใช่ไหมอ่ะ หรือไม่เราก็เอาไปโยนทิ้งอย่างเงี้ยมันก็แบบ โอ้โห อันเนี้ยก็คือแบบมันเอากลับมารวมเป็นก้อนเดียวกันก็คือแบบดีมากอ่ะ หรือสมมุติว่าเราไปตีซอมบี้ใช่ไหมฮะเราได้ ชุดทองมานี่เราไปแลกเป็นทองคืนมาได้เห็นไหม ได้ชุดเพชรมาเราไปแลกคืนได้แต่ Nether ไม่ได้นะ Nether ไม่ได้ Nether ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นพวกเนี้ยเหมือนจะได้เกือบหมดอันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้เห็นไหมได้เป็นเหล็ก หนังหนังได้ ประมาณนี้คือแบบโหแจ่มอะ ธนูไม่ได้ ธนูเหมือนจะไม่ได้อะ เนี่ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะคืนได้หมดรองเท้าเห็นไหม เนี่ยเห็นปะมันคืนเป็นเศษมาอย่างเงี้ยคือแบบโหดีงามอะ คือผมหาแบบนี้มานานอะ ซึ่งไม่มีใครทำสักที ผมรู้สึกว่าเวลาเล่นแบบขยะมันเยอะอะแล้วตัวนี้มันตอบโจทย์ผมมากเลย เนี่ย เราก็เอามาใส่คืนเห็นไหมเราก็แลกเป็น เนี่ยคืนมาได้ แต่เหมือนบางอันผมรู้สึกว่ามันจะได้คืนมาเยอะกว่าปกติด้วยนะ เขาอาจจะต้องแก้ balance หน่อยนึงเพราะผมรู้สึกว่าบางอันมันคืนมาเยอะเกินไปหน่อย แต่โดยรวม ก็ดีอ่ะดูดิเนี่ยเห็นป่ะ โดยเฉพาะอันเนี้ยเวลาแบบเราหั่นครึ่งอ่ะมันชอบมีเศษแบบเหลือ2ชิ้น4ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือแบบจบ happy จบเลยก็คือคืน เป็นก้อนได้ ดีงามมากอะ สำหรับ Add-on The Uncrafter ก็จะมีประมาณนี้นะฮะแต่เอาจริงๆผมก็แอบเสียดายนะจริงๆโมแจนควรจะเพิ่ม ระบบนี้เข้ามาเช่นแบบบล็อกตัดครึ่งอย่างเงี้ยเราควรจะรวมกลับได้จริงๆโมแจนควรจะเป็นคนเพิ่มเข้ามาให้เองอะแต่ ไม่เพิ่มเข้ามาสักทีอะเราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการไปหาแอดออนมาใช้แบบนี้แหละฮะยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย